วิดีโอ
อุตส่าห์มาแท้ๆมันบ่เปิดไฟให้แต่ละ
ให้ก่อน
บ่ไฟอยู่หน้าศาลใหญ่เหรอ เอาที่มาถ่ายไฟนะ
ท่องยามราตรี
เออ
ถ่ายไฟอีหยัง
นี่เด้
อันนี้
นางแมวยั่ว
เกาะกลางแล้วก็อยู่ข้างอยู่หน้า
เขาจัดไฟเนี่ย
สวัสด
อยู่หน้าไอ้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่น
ถนน ถนนคนเดินน่ะถนนไปหาอยู่หากิน
ถนนคนเดินถนนหาอยู่หากินนี่ล่ะ
โอ้
มื้อนี้มา ท่องยามราตรี
ยันกับปั้นหัวพักกันไว้
จะแลบออกมาเลย
โอ้โหบ่เห็นบ่พี่น้องงามงามบ่
อามสิเราจะไปจอดรถไหนเนี่ย
ใกล้ๆอยู่ข้างหน้า
ก็หน้าโดมหน้าโดมดิ
ที่นี่อยู่
เดี๋ยวเด้อ ดูเย็บโพเพเวไหม
ก็หน้าโดมเลยมีทอนจอดไหม
นั่นแหละ
เดี๋ยวเราขายดี
โอ้ก็มี แต่ร้านค้าเขาทั้งนั้นเลย
ก็มีแต่ร้านค้าแหม
ตรงเนื้อซ้ายนี่ไหม
ไปยัง
มีที่จอดไหม
ก็มีนั่นไง
คุณตอนหน้ากระบะก็ได้
ก็ติดท้ายคลิป
ก็นี่ไง
ต่อกระบะเก็บเออรถ
ถ้ามันตาบ่มื่นไฟเลี้ยวหลุด
เดี๋ยวนี้ก็ได้
เออมันก็ตาบ่มือเขาตี
ก็เลี้ยวทางขวานะจอดทางขวาก็ได้ดิ
ไฟเลี้ยวแมบแมบอยู่
เออ ไม่เธอก็มองไม่เห็นดอก เธอก็เลยบอกเมินตา ได้บ่มีอย่างมาลงก็นั่งอยู่ตรง
ก็แน่นอน ถ่ายคลิปจะข้าวกันละ
ไป
ถ่ายอยู่นี่นะ
ไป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  ไปงามงาม ไป ยามราตรีของ อำเภอบัวใหญ่นะคะ ไปไปเข้าไปโอ้คุณน่ะ พาลูกสาวมาท่องราตรีอยู่อำเภอบัวใหญ่ ไฟสวยๆ แล้วนี่ก็ประดับประดา
หน้าสาใหญ่ตรงนี้เป็นหน้าสาใหญ่
ตลาดโต้รุ่ง เป็นตลาดโต้รุ่ง อำเภอบัวใหญ่ นั่งกับเขามาน้ำผล มากับสมหวาน สวัสดีปีใหม่ ห้องครามราตรี
คนไหนลูกคนที่มาเนี่ย เฮ้ยดูหุ่นไม่น่ากินเหล้าเลย
ทุกอย่างเหล้าขาวเบียร์ทุกอย่างแอลกอฮอล์ เป็นหมดแล้วไงลุงไม่กินให้เลิกกินก็เรือรัง หายปุ๊บ เป็นอีกหายปุ๊บกินอีกไปอีก
อันนี้ก็จะเป็นบึง เป็นสระน้ำ เป็นสระน้ำได้พี่น้องจ้า โอ้โห ไฟแสงสีเสียง ไฟแสงสีอยู่ที่ บึงบัวใหญ่ บ่แม่นบึง อยู่ที่สระใหญ่สระใหญ่พี่น้องเว้าผิด โอ้สองบ่าวก็นั่งอยู่ในรถผลบ่ทันออกบ่ออกบ่ลงมา นี่ก็เป็นลู่วิ่ง ที่ออกกำลังจากกาย ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกายมาเนี่ยละพี่น้อง ยามมื้อคืนก็จะมีไฟแสงสีเสียง
กินแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ
กินแล้วก็ออกกำลังกาย พานางมากินฟูดเฟ่ กินเนื้อย่าง กินอิ่มแล้วนางก็มาออกกำลังกาย ไปมันจิตจุกได้ลูก <laughs> พูนสองบ่าวก็นั่งอยู่พุ่น พุ่นพุ่นพุ่น สองบ่าวเขานั่งอยู่พุ่น พุ่นพุ่นพุ่น
1,400นี่ก็ถือว่าบ่แพงนะ
เบิ่งไปเจียวๆนี่เบี้ยวหมดแล้วปล่อยมาต้นดูจะดูไร
บ่มีซื้อปุ๋ยแถมมือน้องลา
ใส่กันใส่เนี่ยบู
บ่มีปัญญาซื้อ ไฟถนนหม้องนี้คือบ่มี
เออ ไอ้นะบ้านกัน
ตรงที่จะกลับรถละมั่ง เขาก็เลยมาไว้มี
ผู้เดียวต้องคุยกัน ไปไว้จิ้มไปจังเราเนาะย่ำให้เขากัน ให้จกๆแบบอันนี้ยังเมื่อก่อน มีถุงมือ